เมื่อวันศุกร์ที่แล้วไปคุยคลายข่าวไปส่งท้ายเนาะ <chuckles> ก็เลยเขามีคนไปแทนที่คุยชวนคิดนะครับแล้วก็เป็น
เออ เออเออ
viral การถึงมันเป็นการเปิดประเด็นในการถกเถียง
เออ
สำหรับ
อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะได้จำนวนที่นั่งเท่าไหร่ที่หลายคนก็ถามหลายคนก็แบบประเมินกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าทางเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า200มาแน่ แล้วทำได้
อืม
และคิดว่าน่าจะทำได้แต่เดี๋ยวเราคุยกันว่า
อืม
เขาจะทำยังไงทำไมเขาถึงคิดว่า200เขาน่าจะได้นะครับแต่ทีเนี้ยเนี่ย
อืม
ในพื้นที่ทาง แถวแถวอีสานเนี่ยโดยเฉพาะอีสานใต้อะครับทุกคนก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เขาประเมินกันว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะหลุดหรือเปล่าเพราะว่าทางภูมิใจไทยเขามาแรง มาแบบมาเบิ้มอะนะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุทินครับลงพื้นที่ไปเลยนะฮะเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาแถวแถวตลาดเทิดไทยตาลคู่ที่นครราชสีมาครับไปพบปะพูดคุยรับฟังความเห็นจากพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการนะครับแล้วก็เดินสำรวจสินค้าเนาะคุณสมศักดิ์เนี่ยก็ไปดูราคาไข่ราคาไก่เนื้อหมูข้าวสารอาหารทะเลผลไม้
อืม อืม
พ่อค้าแม่ค้าก็เอิ้นบอก คุณสมศักดิ์ว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายให้มากขึ้นหน่อยจะช่วยให้ราคาพืชผลทางการเกษตรขยับตัวตามไปด้วย และเมื่อใกล้สิ้นปีเนี่ยชาวบ้านจะเดินทางกลับบ้านมาจับจ่ายใช้สอยจำนวนมากครับอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเต็มที่เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยอยากจะมีสตุ้งสตังค์อยากจะขายของดีในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รองรับคนที่จะเดินทางกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่อยากจะให้กำลังซื้อมันเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ที่รู้สึก
อืม อืม
ที่คุณสมศักดิ์พูดนะบอกว่าที่ผมรู้สึกดีใจได้ยินเจ้าของร้านขายเนื้อวัวครับ เจ้าของร้านขายเนื้อวัวเป็นฟีลเขียงหมูหรือเปล่าแต่อันนี้เป็นเขียงวัวไหมฮะเขาบอ
ครับ
เขียงเนื้อ
กว่า
เขียงเนื้อเขียงเนื้อ
เอาเขียงเนื้อ ราคาเนื้อวัวเนี่ยมีการขยับตัวสูงขึ้นซึ่งวัวเป็นเนี่ยก็ขยับขึ้นกิโลกรัมละ 5-8 บาท คุณสมศักดิ์ก็เลยแสดงความยินดีกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยโดยการส่งเสริมการเลี้ยงวัวผมยังคงผลักดันและสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพราะมองเห็นแล้วว่าการเลี้ยงปศุสัตว์เป็นรายได้เสริมจะช่วยทำให้แต่ละครอบครัวเนี่ยมีสตางค์เพิ่มมากขึ้นและในกลุ่มที่นำร่องเลี้ยงวัวที่สุโขทัยบ้านของคุณสมศักดิ์เนี่ยก็สามารถสร้างรายได้เป็นหลักแสนบางส่วนสามารถใช้หนี้ใช้สิน
อืม อืม
ได้ด้วยนะครับ
คืออย่าลืมว่าคุณสมศักดิ์เป็นเจ้าของโครงการวัวล้านตัวจำได้ไหมคะ
อืม โคงโคบัวล้านตัวจำได้เออ
ใช่ ใช่
โครงการวัวล้านตัวแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยแขกคิดว่าแขกไม่แน่ใจว่ามันมีนัยยะทางการเมืองอะไรหรือเปล่าเพราะว่า
อือฮึ
อืม
พ่อใหญ่กุ่ยพ่อของสสการน่ะย้ายไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตร
ครับ
ธรรมนัส
ของพรรคกล้าธรรมนั่นก็แปลว่าพ่อใหญ่กุ่ยย้ายจากพรรคเพื่อไทยไปอยู่พรรคกล้าธรรมแล้วก็พูดว่า
ครับ อา
อืม
เหตุผลที่ตัวเองย้ายไปอยู่พรรคกล้าธรรมเพราะต้องการไปทำงานเกี่ยวกับราคาวัว
ช่วย
จะไปดัน
ราคา
อืม
ราคาวัวอ๋อ
วัวเลยนะเขาเน้นเรื่องราคาวัวเลย
ครับ
แล้วก็พูดว่าที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยอ่ะล้มเหลวในการช่วยเหลือ
อืม
อืม
เกษตรกรในการยกระดับราคาของทั้งพืชผลทั้งปศุสัตว์อ่ะพรรคเพื่อไทยทำเรื่องนี้ไม่สำเร็จตัวเองก็ถูกกดดันจากคนในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องราคาพืชผลเกษตรแล้วก็โดยเฉพาะราคาของวัว
อืม อืม
แล้วก็ในคลิปของสสการก็
ครับ
สนับสนุนแนวคิดนี้ของพ่อตัวเองนะคะบอกว่าก็เรื่องปัญหาพี่น้องประชาชนน่ะถ้าวัวควายมันเป็นราคาเนี่ยพี่น้องก็จะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วมันแขกไม่แน่ใจนะว่าอันนี้ก็เลยทำให้คุณสมศักดิ์เทพสุทินน่ะไปลงพื้นที่แล้วก็ยืนยันว่า
อืม ลงพื้นที่
อ๋อ
ราคาเนื้อเนี่ยมันไม่ได้ตกต่ำ อย่างที่พูดกัน แต่ว่าถ้า
ครับ
อืม
เอาแฟกต์มาคุยอะค่ะ พรรคเพื่อไทยตอนสมัยเป็นรัฐบาลน่ะส่งเสริมอะไรจำได้ไหมเป็นคุณหนุ่มชนินเนี่ยไปเป็นเจ้าภาพเลยนะเนื้อไทยวากิว
อืม อ
คือช่วงที่
จำ
า
พรรคเพื่อไทยอ่ะเป็นรัฐบาลน่ะมันมี2โปรเจกต์ที่ทำไปควบคู่กันก็คือ
ได้
การทำพรบสุราเสรีใช่ไหมคะ
ครับ
จำได้ครับ
เพื่อที่จะทำให้สุราพื้นบ้านอ่ะ
อืม
ขายได้อย่างถูกกฎหมายและได้รับการสนับสนุนให้เป็นสินค้างานคราฟต์พรีเมียม
ครับ
และในขณะที่ส่งเสริมสุราพื้น
อืม
อืม
บ้านระดับพรีเมียมตามจังหวัดต่างๆซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ไปทำอ่ะ มันก็จะมีการโปรโมทร้านอาหารที่ใช้เนื้อโคขุนของประเทศไทยแล้วก็มีการโปรโมทเนื้อโคขุนของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเนื้อไทยเฟรนช์เนื้อโพนยางคำแล้วก็เนื้อโคขุนของสุรินทร์แล้วเนื้อโค
ครับ อา อืม
อืม
ขุนของสุรินทร์น่ะจากที่ไม่มีใครรู้จักอ่ะตอนนี้เป็นเนื้อโคขุนที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเนื้อที่คุณภาพดีอร่อยราคาแพง
อืมๆ
แล้วทุกอย่างอ่ะมันกำลังจะเซ็ตตัวมันกำลังจะดำเนินต่อไปอ่ะรัฐบาลมันปลิวไปซะก่อนอย่างไรก็ตามแขกคิดว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินน่ะก็เป็นคนนิ่งๆเงียบๆแต่ว่ามีความมุ่งมั่นนะและดูมี
ครับ อืม
ครับ
กัสที่อยากจะชนะการเลือกตั้งและดูมีกัส
ถูก
คือณวันนี้พรรคเพื่อไทยอ่ะมันถูกการเรียกว่าแรงผลักดันในการทำงานของพรรคเพื่อไทยอ่ะหนึ่งมันมาจากความที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกรณีคลิปเสียงกับฮุนเซน
อืม
ของนายกแพทองธารรู้สึกตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
อา
และ
อืม
รู้สึกตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการโดนรัฐประหารเงียบโดยพรรค
อืม
อืม
ประชาชน
ครับ
ถูก
พรรคประชาชนทำรัฐประหารเงียบในสภานะคุณผู้ชมอย่าลืม
อืม
อืม
ข้อเท็จจริงนี้การทำรัฐประหารเงียบในสภาของพรรคประชาชนคือการไปยกมือให้อนุทินเป็นนายกและสร้างรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วตัวเองประพฤติตัวเป็นรัฐบาลแฝง
อา อืม
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
อืม
อืม
อยู่ในสภา อันเนี้ยแล้วเมื่อมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาวะพลังดูดใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
แล้วสสของพรรคเพื่อไทยอ่ะก็โดนดูดไปอยู่ทั้งในพรรคกล้าธรรมและพรรคภูมิใจไทย
อืม
แล้วแขกคิดว่า4ประการนี้ คือความ คับอกคับใจอ่ะความแบบแน่น่อกแน่
ใช
มันอั้นมันอั้น
นอกต้องยกออก
มัน
ตอนนี้เพลง
เออ
เออ
ของพรรคเพื่อไทยต้องร้องเพลงนี้นะคะมันแน่นอกต้องยกออกทีนี้ไอ้แรงฮึดที่จะทำงานไปลงพื้นที่ไปช่วยคนน้ำท่วมเนี่ยมันคือภาวะต้องยกไอ้อะไรแน่นอยู่ในอกเนี่ยยก
เออ อืม
ความ
ออก
เออ
อัดอั้นเนาะ
ฉันอยาก
อืม
เออๆ
เอาชนะฉันรู้สึกว่าฉันโดนกระทำนะสี่ท่อนน่ะเขาเรียกว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ครับ
เหมือนรถชน4คันรวดอ่ะพี่เก๋
อัดก๊อบปี้
อืมอืมอืม
มันเหมือนโดนกระทำอ่ะไป
ไม่ใช่
โดนกระทำ
4ระลอกอ่ะในระยะเวลาอันกระชั้นชิดอ่ะในระยะเวลา
ครับ
อืม
ใกล้ๆกันน่ะมันโดนไป4จุดน่ะจุดแรกคือคลิปฮุนเซนจุด2คือศาลรัฐธรรมนูญจุด3คือ
ก็มีทั้ง คลิปบุญเซน
อืม
รัฐประหารเงียบในสภา จุด 4ก็คือพลังดูดไง
สี่ทักษิณ ไม่แล้วมีทักษิณ
คิดดูว่า
เออ
อีกนะ
ในเวลาไม่ถึง2เดือนน่ะ ยูเจอไปสี่ดอก
อ่า
ยู
แรง
สี่ดอก
เจอไป 4 ดอก
กระแทกต่ำเลยนะเออ
แรงกระแทก4ดอกที่มันเป็นความอยุติธรรม
เออ เออ
แล้วร้องไห้ก็ไม่ได้ ไปร้องหาความเป็นธรรมจากใครก็ไม่ได้ หลังพิงอย่างเดียวคือประชาชน การพิสูจน์ศักดิ์ศรีของพรรคเพื่อไทยมีอย่างเดียวต้องชนะในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง
อืม ทำงาน
มันก็เลยมีแรงฮึดออกไปทำงาน
อืม
อืม
ที่คุณแล้วคุณสมศักดิ์อ่ะ เฟซบุ๊กสมศักดิ์เนี่ย active มาก
อืม
แล้วไม่ด่าใครนะพี่เก๋
อืม
อืม
นิ่งๆเรียบเรียบง่ายๆพูดแต่ว่าวันนี้ไปไหนทำอะไร
อ่า
อา
อืมอ่าอ่าเพราะฉะนั้น
4 ดอกนะคุณผู้ชมช่วยเอาที่แขกพูดเนี่ยไปเผยแพร่ว่าความอ
ใช่
ครับ
ยุติธรรมที่พรรคเพื่อไทยเผชิญ4ประการ
อืมๆ
มันจุกอกนะเรื่องเนี้ย
อืม
เออ
อืม
มันจุกอกแล้วก็อะไรอะไรที่เราเคยทำอ่ะแล้วมาด่าเราแล้วตอนนี้พวกคุณทำเหมือนเราทุกอย่าง
อืม
เดี๋ยว
อืม
ถ้าถึงข่าวรัฐธรรมนูญคุณผู้ชมจะเห็นและคุณผู้ชมจะรู้สึกจุกอกเหมือนแขกแน่
เออ ครับ
ใช่
นอกต้องยกออก
มันยกออกครับเพราะว่าเนี่ยพอรู้ว่าต้องทำงานขนาดนี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็เลยประกาศตัวเลขว่าต้องได้สสอย่างน้อยเนี่ย200บวกลบ
เดี๋ยวจะไป เต้นเพลงนี้ก่อน
10% แบบที่ลุงสันพูดนะครับซึ่งให้บอมเอากราฟิกขึ้นมาดูว่าที่เพื่อไทยตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยเพื่อไทยตั้งเป้าเอาไว้จริงๆนะถามว่ามันเป็นการที่จะมีตัวเลขเพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะเนี่ยฮะจากเดิม136ตอนสมัยที่เป็นเพื่อไทยเลือกตั้งปี62
ครับ
141ในปี66แล้วทำไม 200มันต้องอยู่ข้างล่างลองเอาของ4พรรค
ครับ
มาเทียบกันสิ เอา4พรรค
สามพรรค
ทำไมคนอื่นเขา3พรรคทำไมพรรคอื่นเขาทะแยงขึ้นอย่างนี้แล้วอีเพื่อไทยมันลงมาคนเดียวนะฮะไทยรัฐ
<laughs> มันเป็นการสื่อสารเชิงสัญญะเออ
คุณผู้ชมเขาไม่อายตัวเองเหรอ เขาทำกราฟิกมาเนี่ยเขาไม่เอ็กกับตัวเองเหรอนี่คือสิ่งที่แขกพูดไปในต้นรายการนะคะพี่เก๋ว่า
เออ เออ
เราไม่ได้ทำข่าวที่พี่เก๋พูดว่าเราไม่ทำ clickbait ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนดีนะแต่เราต้องรักษาสภาวะที่เรายังคงสามารถสนิทกับตัวเองได้อะ
ครับ
ไอ้ถ้าแขกทำงานแบบนี้แขกจะสนิทกับตัวเองไม่ได้พี่เก๋
<chuckles> คืออย่างงี้ครับคุณ
เออ
KamPhaka คือคนทำกราฟิกเนี่ยแพ้เสียงในหัวตัวเองครับ
เหรอ
<laughs> แพ้เสียงในหัว <chuckles> เออ
ตกลงคุณควรจะเปลี่ยนจากโลโก้สีเขียวของ
ดู 51 71 100ก็พุ่งขึ้น81 151 250ก็พุ่งขึ้น
เออ ครับ
136 111 200มันดิ่งลงเนี่ยมันแพ้เสียงในหัวของตัวเองยังไงก็
<chuckles>
อ่ะ
เออ
แต่ว่าทางด้านคุณสรวงศ์
ครับ
อ๋อ
เทียนทองนะครับเลขาธิการว่าไงนะ
มันอย่างนี้ เอา 100 150ได้350
ว่ามา
500ลบ350เหลือเท่าไหร่
150
500 <clears throat>
ก็จะเป็นตัวเลขของพรรคเพื่อไทย แต่มันก็ไม่ลงอยู่ดีถ้า150มันก็มากกว่า141อยู่ดีไง
ครับ อืมๆ
ถูก ถูกไหมถ้าเกิดอย่างที่แขกบอกว่าถ้าภูมิใจไทย100เลือกพรรคส้ม250โห
อืม
เพื่อไทยเหลือ 150
อะ ผมตั้งข้อสังเกตครับ
แต่ 150 เนี่ยก็มากกว่า141อยู่ดีแต่เขาอะมองว่าได้ไม่ถึง150เพราะก็จะเป็นของพรรคอื่นๆไปอีกสัก40พรรคเพื่อไทยจะเหลือ110เขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะ
เออ ครับ
อ๋อ
เหลือ110กราฟมันก็เลยปักหัวไง
อ๋
อ๋
แล้ว
อแบบนี้นี่เอง
อ
คนอื่นเนี่ยมีแคนดิเดตนายกชัดเจนพรรคเพื่อไทยเนี่ยแคนดิเดตนายกยังหาตัวไม่มีเลยจะเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าได้200
ถูก เออ เออ เออ
อันนี้คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของกราฟิกไทยรัฐ
กราฟเลยทิ่มลงนะ
ครับ
อื
แต่ว่าเบื้องหลังความคิดของคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการ
มๆๆ ครับ
พรรคเพื่อไทยนะครับก็ พูด แบบเรียกว่าสอดคล้องกับที่คุณสุริยะพูดไปลองฟังเสียงคุณสรวงศ์ดูไหมครับมีไหมเอ่ย
มีครับ
ลองฟังดูครับ
กับพี่น้องประชาชนอย่างแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
สิ่งที่ท่านสุริยะซึ่งเป็นผอ.เลือกตั้งตามที่ท่านหัวหน้าได้มอบหมายนะครับได้พูดตัวเลขไว้200บวกลบ
อืม ค่ะ
10% เนี่ย
ค่ะ
คือจริงๆแล้วถ้าดูตามตัวเลขแล้วผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เกินคาดหรือเกินฝันนะครับเรามองไว้ที่อันนั้นเป็นเป้า
ค่ะ
นะครับในฐานะพรรคการเมืองก็ต้องทำให้ได้
ค่ะ
ทำให้ได้ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับ ประกอบกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่พี่ชูวัฒน์พูด
อืม
เรื่องของนโยบายสำคัญมากนะครับอะไรที่จะไปบอกพี่น้องประชาชนว่าเราจะทำให้ถ้าเราเป็นรัฐบาลอันนี้สำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
นะครับ
อืม
อย่างที่สองคือความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับ อย่างที่บอกครับ จากวันนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
อืม
นะครับ ความสกปรกทางการเมืองมันก็จะเริ่มออกมาเรื่อยๆ
อืม
นะครับผมพูดตรงนี้เลยนะรับประกันได้
ค่ะ อืม
ก็ต้องเอาคลิปเสียงท่านนายกออกมาเปิดเพื่อจะ discredit เรา
อา
นะครับซึ่งอันเนี้ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ พูดดักไว้เลยดีกว่า
ค่ะค่ะ
มันเป็นเรื่องที่สกปรกมากเอางี้ดีกว่านะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมมองว่าเราจะทำให้ได้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
ให้พี่น้องประชาชนกลับมาเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยให้มากที่สุด
ค่ะ
นะครับ
อืม
200ไม่ใช่ตัวเลขที่เกินฝัน
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
ไม่ใช่ตัวเลขที่เกินฝันเนาะเออ
เออครับมันก็
ก็แบบที่แขกเคยพูดก่อนหน้านี้พงถ้าเราตั้งเป้า100คนน่ะ
ครับ
ถ้าเราตั้งเป้า100คนน่ะเราอาจจะได้50เพราะเราจะทำงาน
อืม
อืม
แค่100
ครับ
แต่ถ้าเราตั้งเป้า200อ่ะเราอาจจะได้150หรือ170เพราะว่าถ้าเราตั้งเป้า200อ่ะเราจะทำงาน
อืม อืม
200ไงถ้าเราตั้งเป้า100เรา
ใช่
อืมๆ
ก็ทำงาน100 ทำไมเราไม่ตั้งเป้าสูงเพื่อที่จะผลักดันให้เราทำงานให้
อืมอืม
aim high ใช่ไหมคะพงเหมือนเราจัดรายการคุยคลายข่าวอะถ้าเราตั้งเป้า9คนน่ะ
อืม ครับ
เราก็อาจจะได้ 4 คนคนดู
ตั้งเป้าเก้า ตั้งเป้าเก้าคนเหมือนช่อง <chuckles> บางช่องอะเหรอฮะเขาตั้งเป้าอาจจะตั้งเป้า 10
ถ้าเราตั้งเป้า 100 คนเราก็จะเขียนสคริปต์อีกแบบหนึ่งแต่
อืม
ครับ
ใช่
เป้าที่แขกตั้งไว้คือ 10,000 คนนะคะ
ใช่
ครับ
ตอนนี้เราอาจจะ
แขกตั้งเป้า
อืม
ได้แบบว่า
ว่าผู้ติดตามไลฟ์รายการคุยคลายข่าวคือ 10,000 คนแล้วเราก็ได้มาประมาณ
เออ
3,000 คนเห็นปะ
ครับ
อ่ะ
อืม
แล้วเราก็ต้องตั้งเป้าให้มันสูงเพื่อที่จะผลักดันนะให้เราพยายามทำงานอย่างเต็มที่ถ้าแขกตั้งเป้า
อืมๆๆ เออ
อืม
100คนน่ะตอนเย็นเราไม่ต้องประชุมข่าวหรอก
ครับ
ถูกเออแต่ว่า
แค่มาปรากฏ
อืม
ถ้าเกิด
ตัวก็ได้แล้ว100คน
ถ้าแขกตั้งเป้าที่บอกว่าที่9คนแขกก็ไม่ต้องตื่นมาแต่เช้ามาแต่งหน้าทำผมหรอกถูกป่ะ
เออ
แต่เขาตื่นไปแต่เช้าแต่งหน้าทำผมนะ
เราไม่ต้องมา
แล้วได้ 9คน
เอา <chuckles>
อ่ะกลับมาที่เรื่องพรรคเพื่อไทยแขกคิดว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะจะต้องทำ
เมา
2-3 อย่างไปพร้อมๆกัน
ครับ
1พรรคเพื่อไทยอ่ะจะต้อง
เออ
สร้าง วาทกรรมของตัวเองไม่ใช่สงครามวาทกรรมนะคะตอนนี้พรรคเพื่อไทยต้องไปนั่งไล่ดูว่าตัวเองอ่ะเจอสงครามวาทกรรมอะไรบ้าง1ตบัดสัตว์2
อืม อืม
อืม
uncle เนี่ย
อืม
วาทกรรม uncle นะคะ
ขายชาติขายชาติด้วย
ขายชาติ
อา
ก็คือ uncle นั่นแหละคือขายชาติ
อืม
วาทกรรมพวกนี้ต้องไป ตามเก็บให้จบ ต้องไปตามต้องไปแก้วาทกรรมพวกนี้ให้สะเด็ดน้ำ
อืม
อืม
สองแบบที่แขกพูด เมื่อสักครู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จในการบอกว่าในการ conceptualize ชะตากรรมของตัวเอง คือพรรคเพื่อ
อืม
อืม
ไทยอ่ะจะบอกแค่ว่าฉันถูกศาลรัฐธรรมนูญถอดถอน
อืม
จากคลิปเสียงแต่ไม่สามารถ
ครับ
conceptualize ให้เห็นว่าสิ่งนี้คือความอยุติธรรม
อืม อือฮึ
จาก ฝ่ายไหนบ้าง
อือฮึ
อันนำมาสู่การถอดถอนนายกของเพื่อไทย2ครั้งในเวลา2ปี คือเวลาพูดอ่ะอย่าพูดแต่
ครับ
fact ต้อง conceptualize fact ให้เกิดเป็นความคิดรวบยอดแล้ว
อืม อือฮึ
สังคมอ่ะมีความเข้าใจและเห็นภาพ concept นั้นร่วมกัน
อือฮึ ครับ
อืม
3กระแส อย่าไปบอกว่านโยบายฉันดีจะตาย แค่ฉันมีนโยบายดีๆอ่ะทำไมประชาชนจะไม่เลือกฉันล่ะไม่ใช่
อืม
นโยบายพรรคเพื่อไทยไม่มีใครสู้ได้จนถึง
อืม
อืม
วันนี้ก็ยังไม่มีใครสู้ได้แล้ว
อืม
deliver ได้มากกว่า 50% ด้วยในเวลา2ปีที่เป็นรัฐบาล แต
อืม่
ไม่สามารถเปลี่ยนความสำเร็จให้กลายเป็นกระแสได้ ไม่ได้
อืม
อืม
บอกว่าเพื่อไทยบกพร่องนะคะ แต่ความ
อืม
DNA ของพรรคเพื่อไทยที่เป็นคนซื่อๆอ่ะพงเป็นคนที่ชอบบริสุทธิ์ใจกับคนอื่นและคิดว่าคนอื่นก็จะบริสุทธิ์ใจกลับมาหาตัวเองเหมือนกัน
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าทำไมฉันต้อง
อ่า
conceptualize การ conceptualize มันก็เหมือนการใส่ร้ายคนอื่น เนี่ย
อืม
นี่คือนิสัยของพรรคเพื่อไทย
อืม จริง
ถ้าบอกว่าตัวเองโดนรัฐประหารเงียบอะไปใส่ร้ายเขาพรรคเพื่อไทยก็จะไม่ทำ
ครับ
ใช่
แต่แขก
ไม่
อืม
คิดว่า
ทำ
นี่ไม่ใช่การใส่ร้ายนี่มันเป็นการให้คำอธิบายให้ภาพให้ concept ต้อง conceptualize fact
อืม
แล้วต้องเป็น
อืม
กระบวนเดียวกัน ต้องเห็นภาพเดียวกันก่อน
คือเพื่อไทย
อืม
ถ้าเห็น
ไม่คือ
อืมอืม
ภาพคนละภาพอะพลังมันจะไม่เกิดพลังของการส่ง
เพื่ออี อืม ไม่
concept หรือมโนทัศน์เนี้ยไปสู่สังคมมันจะไม่เกิด
แต่ว่าสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นคนไม่ชอบเล่นเป็นบทเหยื่อคือบอกว่าเออฉันยอมโดนกระทำก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไรฉันลุกขึ้นสู้ฉันก็ทำงานทำงานฉันต้องการเพียงแค่พิสูจน์ผลงานว่าฉันทำให้เธอได้โดยที่มักจะไม่บอกว่าฉันถูกแทงมากี่ครั้งฉันถูกยุบพรรคมากี่ครั้งคือแทบจะไม่พูด
ครับ ครับ อืม อืมอืม
สักวันหนึ่งความดีจะชนะใจเธอ
อะไรตรงนี้เลยอ่ะ ใช่
ถ้า
<chuckles>
มึงเป็นนางเอกเกินไปอ่ะ
เราพูดอย่างเงี้ยความดีไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็เห็น
ครับ ครับ
ทำความดีไปเรื่อยๆเดี๋ยว
เออ
ก็จะชนะใจประชาชนได้เองประชาชนต้อง
ครับ
อืม
เห็นสิได้เงินหมื่นไปทำสวนผักบุ้งอ่ะ
อืม
จำได้ไหมมีป้าคนหนึ่งได้เงินหมื่นแล้วเอาไปทำฟาร์มผักบุ้งเก็บขายอ่ะ
อืมๆ ครับ
อืม
แล้วก็มีคนได้เงินหมื่นไปซื้อตู้เย็นซื้อโอ่งซื้อกระติกน้ำอ่ะ
อืม เออ
แต่เชื่อ
เอาไป
จำได้
ไหมว่า
ลงทุน
พอถึงเวลา
อืม
คนพูดเนี่ย
หาเสียงอะเราไม่ได้บอกว่าชาวบ้านโง่นะคะแต่แขกก็เป็นไงแขกก็เป็นเหมือนชาวบ้านนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าบางทีกระแสมันมาความรู้สึกมันมา emotional มันมา
อืม ครับ
คนเวลาจะไปลงคะแนนให้ใครอ่ะมันมี rational กับ emotional
อืม
มันมีเหตุผลกับมีอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้บอกว่าอะไรไม่ได้บอกว่าอารมณ์อ่ะต่ำกว่าเหตุผลนะ
อืม
คนเรามี
อืม
อืม
สองด้านเสมอ บางทีอ่ะเราซื้อของอะพงของเนี้ยไม่มีประโยชน์ซื้อทำไมซื้อจาก
อือฮึ อืมๆ
อืม
emotional ฉันใดก็ฉันนั้น
อา
อืม
เวลาเราไปเลือกสสอ่ะบางทีมันไม่ได้เลือกจากเหตุผลมันเลือกจากอารมณ์
อืม
at the moment ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ต้อง
อืม
work กับ moment work กับอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกัน
อืม อืมซึ่งการทำงานของเพื่อไทยในช่วงที่ผ่านมามักจะแบบไม่สร้างแบบว่าแรงส่งเชิงบวกแม้ว่าตัวเองทำเป็นนิดเดียวก็ตามขณะที่บางพรรคนะโอ้โหหาเสียงไม่ร้อยทำหนึ่งแต่ว่าโอ้โหโบลใหญ่โตเนี่ยนี่คือการทำงานของเพื่อไทยไงแบบ
แต่แขกก็ขอแรงประชาชนได้ด้วยไหมแขกขอแรงประชาชนค่ะว่าช่วยเป็นปากเสียงให้พรรคเพื่อไทยด้วย
<chuckles> ไม่รู้จะทำยังไงเดีย อ่า
เพราะว่าบางทีอ่ะประชาชนคนเลือกพรรคเพื่อไทยก็มี
ครับ
DNA เหมือนพรรคเพื่อไทย ก็ไม่ชอบว่าคนอื่นไม่ชอบจะไปใส่ร้ายคนอื่นไม่ชอบจะพูดความไม่ชอบจะพูดเรื่องโกหก
อืม อ่าจริง อืม
แล้ว DNA ของ voter เพื่อไทยอ่ะมันเหมือนพรรคเพื่อไทยตรงไหนรู้ป่ะพี่เก๋ไม่สร้าง clickbait ไง
อืม
ไม่ไปปั่นอุ้ยมีรถเมล์ NGV คันเดียวที่ลำพูนอ่ะพูดเหมือนได้กู้โล
<laughs>
กอ่ะพี่เก๋ ซึ่ง
เออจริง
ถ้าเป็น voter เพื่อไทยอ่ะนอกจากมันจะไม่ช่วยปั่นแล้วมันด่าด้วย อีเพื่อไทยมึงทำให้กูขายหน้ามึงทำรถเมล์ไฟฟ้าคันเดียวมึงจะปั่นข่าวอะไรขนาดนั้นโอ้ย
จริง เคลมเก่ง
voter อายอย่าทำ
อืม
นึกออกไหม
แล้ววันนี้
voter กับพรรคอ่ะมันสมน้ำสมเนื้อกันนะ voter พรรคเพื่อไทยกับพรรคเพื่อไทยอ่ะเป็น DNA
แล้ว
อยู่กับความจริงพี่เก๋แล้วไม่ชอบให้สร้างกระแสจนเกินกว่าเหตุ
อ่าอืม
voter ก็จะไม่ชอบอีก
อืม อ่า
ดังนั้น voter
อา
แล้ว
ค่ะต้องช่วยหาเสียงให้พรรคว่าเฮ้ยพรรคเราอ่ะมันเป็นพรรค
อืม
realistic มากมันเป็นพรรคแบบจริง
อืม
มันเป็นพรรคแบบ
อืมครับ
ไม่เป็นพรรคไม่ Instagrammable
อ่าจริงเป็นพรรคไม่ใช่ว่าทำงานแต่บนโซเชียลแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่า
อา
เป็นพรรค Facebook อ่ะพี่เก๋เป็นพรรคสวัสดีวันจันทร์อ่ะ
มันก็เริ่มมี เอออ่ะ
ทำโซเชียลมีเดียแบบสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
อ้าว
แต่สำหรับพงษ์เหรอพงษ์มองว่าภาวะของคนเมืองที่ช็อต feel อะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่อะฮะที่การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเลือกเชิงอุดมการณ์ในการต่อสู้กับรัฐประหารเนาะมากกว่าเรื่องปัญหาปากท้องแต่ว่าพงวิเคราะห์ว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วเขาจะเลือกบนความอยู่รอดของตัวเองอย่างเช่นรถไฟฟ้า20บาทตลอดสายเนี่ยคือมันเป็นภาวะช็อต feel ที่แบบอ้าวเกือบจะได้ใช้แล้วอะ ปากก็บอกว่า
อืม
ภาษีกูภาษีกูไม่อยากให้รัฐแบกแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์คือคนเมืองคนรุ่นใหม่เนาะ
อืม
ยิ่งถ้ารัฐบาล
อืม
ภูมิใจไทย ไม่ทำโครงการนี้ต่อหรือว่าเกิดอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันจะเป็นแรงอัดที่ทำให้คนรุ่นใหม่ตัดสินใจเพื่อไลฟ์สไตล์ของตัวเองในการเลือกตั้งครั้งต่อไปมากกว่าเชิงอุดมการณ์เหมือนคราวที่แล้ว
อืม อันนี้ก็รอดูนะครับแต่
เนาะ
ค่ะ
ว่ามันก็ยังมีสส เพื่อไทยบางส่วนก็ยังคงเลือดไหลแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีบางสื่อนะว่าเพื่อไทยยังคงเลือดไหลไม่หยุด
ครับเพราะว่าพลังดูดมันหนักจริงๆช่วงนี้
ไปพรรคนู้นไปภูมิใจไทย อืมอืม
อืม
ดูดจริงหรือเปล่าหรือว่า
สสลำปางบ้านใหญ่ลำปางใช่ไหมคะไปดูเลยบ้านใหญ่ลำปาง
ครับ
ครับละ
บ้านไหนไปภูมิใจไทยค่ะ
ก็จันทรสุรินทร์ครับ
อืมๆ
ซึ่งคนที่ <laughs> รีทวิตข่าวเนี้ยกลับเป็นสสธนาธรโล่สุนทรนะฮะ
ครับใครไปพรรคไหนเรื่องของเขาแต่บ้านโล่สุนทรอยู่กับพรรคเพื่อไทยครับนี่
อืม
นะฮะ
เพราะว่ามันมีข่าวว่าคุณพินิจจันทรสุรินทร์ขนผู้สมัครลำปางสจลำพูนย้ายซบพรรคภูมิใจไทยก็มีภาพนะฮะที่แบบว่าไปอยู่กับอาหนู
อืม ครับ อืม
อืมครับก็ นะฮะ ตามสบายฮะ ไม่เป็นไร
คือแล้วแขกก็ไปรีทวิตคุณธนาธรโล่สุนทรนะคะ
อ่ะ เอาเหรอ
คุณธนาธร
ครับ
คุณคิด
โล่สุนทรแต่งงานกับสสพรรคส้มจำได้ไหมงาน
อ๋
จำได
แต่งงาน้ แห่งปีอะงานแต่งงานแห่ง
อ จำได้จำ
อืม
ปีที่เราไปงานแต่งงานกันไง
ได้
นี่แหละ
เออ
อืม
สส
อืม
พรรคส้ม ผู้หญิงอ่ะภรรยาคุณธนา
อา
ครับ
ธรนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพรรคเพื่อไทยแต่งงานกับพรรคประชาชนเนาะ
จำ
ครับ
แขกก็ไปรีทวิตของคุณธนาธรว่า
ได้
อืม
อันเนี้ยแขกชอบมากเลยเป็นจุดคัดกรองธรรมชาติ
ยังไงครับ
เห็นแล้วจุดคัดกรองธรรมชาติ
จุดคัดกรองธรรมชาติคืออะไรแขกชอบปรากฏการณ์พลังดูดมาก แขกคิดว่าสิ่งนี้มันดีกับพรรคเพื่อไทยที่สุด
อา ครับ
เพราะ
อืม
มันเป็นการบอกว่า ใครทำการเมืองระยะสั้น
อืม
ใครทำการเมืองที่ อยากจะทำงานระยะยาวการทำงานระยะ
อือฮึ
อืม
ยาว คือการผลักดันเชิงนโยบายการสร้างวัฒนธรรมการเมืองที่
อืมๆ
ต้องให้พรรคการเมืองเนี่ยเป็นสถาบันทางการเมืองที่เข้มแข็ง
อืม
พรรคเพื่อไทยอ่ะเจอมรสุมหลายระลอก
อืม
ไม่เคยสูญพันธุ์ไปไหน
ครับ
ปักหลัก
อืม
ทำงานต่อล้มแล้วลุกลุกแล้วฟื้นฟื้นแล้วเดินเดินแล้วโดน
อืม อือฮึ
อืม
ฟันฟันแล้วล้มล้มแล้วลุกใหม่
ล้มเป็นวงจรไป
ถ้าเพื่อไทยอ่ะผ่านทุกพิฆภัยพวกนี้ไปได้อ่ะ
อือฮึ
พรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคการเมืองที่สร้างความเป็นสถาบันทางการเมืองขึ้นมาได้เพราะมันจะคัดกรองคนที่ไม่พร้อมจะ ทำงานระยะยาวต้องการกระแส
อืม
อืม
ระยะสั้นต้องการกระสุนระยะสั้น
อืม อืม
ต้องการแรงขับเคลื่อนระยะสั้นต้องการ
ใช่
อืม
ชัยชนะระยะสั้น
อืม
อืมอืม
คนที่จะทำงานระยะสั้นแบบนี้ก็คือวูบไปไหวมา
อืม
ในอนาคตก็อาจจะกลับมาพรรคเพื่อไทยก็ได้ถ้าพรรคเพื่อไทยเข้มแข็งซึ่ง
ครับ
อืม
เราพร้อมต้อนรับนะ สำหรับแขกถ้าแขกทำพรรคการเมืองอ่ะวันนี้เขาไปอยู่กับคนอื่น
อืม
วันหน้า
อืม
บ้านเราสว่างไสวเขากลับมาแล้วถ้าเขายังทำงานได้แล้วยินดีจะทำตามนโยบายเราอ่ะแขกไม่มีปัญหานะ
อืม
อืมๆ
คือคนเราทำพรรคหรือ
ครับอืม
ทำงานใหญ่อ่ะมันอย่าคับแคบอย่าไปแบบเฮ้ยวันนี้เธอไม่อยู่กับฉันไม่ต้องกลับมาอีกนะไม่ใช่
อืม
อืม
ครับ
การเมืองไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างคนต่อคน
อืม
การเมืองและพรรคการเมืองเป็นความสัมพันธ์เชิงสถาบันการเมืองกับ
อืม
ครับ
ผู้คนที่เป็นอีกสถาบันหนึ่งประชาชนก็เป็นอีกสถาบันหนึ่งความสัมพันธ์เชิงสถาบันนะคะจะต้องเอาความรู้สึกรักชอบในเชิงปัจเจกบุคคลหรือความเกลียดความชังที่เป็นปัจเจกบุคคลหรือเป็นส่วนตัววางไว้
อืม อืม อืม
แล้วมองผลประโยชน์ที่เป็นผลประโยชน์
อืม
ของ Public แขกไม่ชอบคำว่าผลประโยชน์ส่วนรวมมันดูเป็นคนดีอะคือซึ่งภาษาอังกฤษมัน
อืม อืม
อืม
ชัดเจนกว่านั้นคือมองผลประโยชน์เชิงสาธารณะเป็นหลัก
อือฮึ
อย่าเอาผลประโยชน์ของพรรค
อืม
popularity ของพรรคผลประโยชน์ของคนความรู้สึกส่วนบุคคลเป็นหลักต้องเอา public interest เป็นหลัก
อืม ครับ อืม
ครับ
แล้วณวันนี้
แต่ว่าพอ
คนที่ไปก็
อืม
ไปทำงานในสไตล์ที่ตัวเองชอบแต่
อืม
ครับ
คนที่อยู่กับพรรคเพื่อไทยอ่ะจะได้รับการเคี่ยวกรำให้ทำงานยาก
อืม
การที่ถูกเคี่ยวกรำให้ทำงานยาก
อืม
มันเป็นการพิสูจน์ว่าคนที่เหลืออยู่พร้อมทำงานหนัก คนที่เหลืออยู่พร้อมจะฝึกฝนและ
อือฮึ
upskill reskill ตัวเองให้เก่งขึ้น
อืม อืม
จริง
แล้วเมื่อเขาถูก upskill reskill ตัวเองให้เก่งขึ้นในอีก4ปีข้างหน้าในอีก8ปีข้างหน้าพวกเขาจะกลายเป็นนักการเมืองคุณภาพในขณะ
อืม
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 ที่คนที่ไปเพื่อเอากระแสระยะสั้นน่ะเขาจะพลาดโอกาส ที่จะได้เคี่ยวกรำตัวเองพลาดโอกาสที่จะได้เข้าไปในโครงสร้างใหม่ของพรรคเพื่อไทย
ฝึกฝน
ครับ
ที่มีสำนักนโยบายสำนักเลขา
อืม มีสำนักยุทธศาสตร์
พรรคสำนัก
อืมอืม
กองกิจการสภาเขาจะพลาดโอกาสที่จะได้มาทำงานแบบนี้กับพรรค
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
จุดนี้มันจะเป็นจุดที่ทำให้พรรคเพื่อไทยได้รีครูทแต่คนคุณภาพเข้ามาทำงานพี่เก๋
อือฮึ
แขก
อืม
อืม
รู้สึกว่าโอ้โห มันเป็นทุกขลาภเหมือนกันนะ สิ่งนี้เป็น
ครับใช่
อืม
ทุกขลาภของเพื่อไทย
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย
มันเป็นโอกาสวิกฤต